สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 สิงหาคม 2567 นะครับ ช่วงบ่ายๆ วันนี้เข้ามา ชมสวนหน่อย ฝนไม่ตกหลายวัน แต่หญ้าก็เริ่มยาว
น้องขึ้นไหมอะล่ะ กินน้องใหม่มากำลังตัดเลย
ไหน
สองน้อง
ไหนไหน
สามน้อง
ไหนโอ้
สองสาม
หน่อไม้กำลังสวย ตัดได้แล้วนี่
ตอนนั้นเราว่ากำลังตัดเลย
ตัดเลย
รู้ว่าคนมาตัดตัวเช้ากำลังดีได้สักคืบ
เออตอนเช้าวะทำแกงหน่อไม้ ที่โรงพัก ไผ่ตรงลืมแรง
นี่มันไม่ใช่
นะ
น่าจะเป็นสร้างหมุน
ไม่ใช่ตรง
นี่เลยความงอเขาตรงนี้นี่
ไม่ใช่
จ้า
ตรงลืมแรง
ตรงลืมแรงจะมีไอ้นั่น
นี่บอกว่าฉีดยาอะไรตรงนี้แนน ฉีดยา
เดี๋ยวรวมอะไรตรงนี้
เออ คลองด้านหลังไม่มีน้ำเลยนะครับ นี่มะพร้าว3-4ต้นกันเลยแม่นี่ นี่ตรงนี้
นี่นะ
พรุ่งนี้พอดีอะเดี๋ยวบอกเอาไป ทำแกงหน่อไม้ ที่โรงพัก หรือว่าแม่จะแกง ต้นนี้เมื่อไหร่จะออกลูกนี่ มะพร้าว หมากก็งาม ต้นหมากต้นนั้นงามจังอะ ขึ้นสูง นี่มุมแบบนี้เพราะว่าปลูกไผ่ได้ไหมเนี่ย มุมแบบนี้ มุมนี้ ระหว่างร่องสวน
ปลูกแล้ว
ไผ่
มุมนี้ไม่น่าปลูกเลยแหละยังวังค่ะ มุมแบบนี้เลยนะ
นั่นแหละ พื้นที่1 ไร่ 3 งาน ปลูกเต็มพื้นที่แล้วตอนนี้ไม่มีที่จะปลูก หมดแล้ว ไม่รู้จะแซมอะไรได้อีก พื้นที่1 ไร่ 3 งาน กล้วยเหมือนจะตายแล้วต้นนี้ น้ำไม่ค่อยถึง เพราะว่าเป็นปลายสวนแล้ว แต่มะพร้าวพอได้อยู่ 1 ไร่ 3 งานก็ ปลูกผสมผสานครับ มีกล้วยมีมะพร้าว หมากบ้าง พื้นที่ว่างตรงไหนก็ปลูกไป อย่าให้มีพื้นที่ว่าง ต้นอะไรงามก็เอาต้นนั้น อะไรไม่งามก็ตัดทิ้ง นี่หมากปลูกธรรมชาติ ปลูกไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงเลย หมากกะเพรา 2-3 ต้นนี้ไม่รู้อะไรจะงามก่อนกันแม่ ต้นพยอม ไม้ป่า เอาแม่ไป บ้านสวนตาม้ำ สวนผสมผสาน